ในทุกความสัมพันธ์ครับผมเชื่อว่าทุกคนก็รักกันนะเนอะทุกคนก็อยากจะให้อะไรดีๆต่อกันและทุกคนก็หวังดีต่อกันแต่คุณเคยคิดไหมฮะว่าความหวังดีจนมากเกินไปมันทำให้พฤติกรรมของเราเปลี่ยนโดยที่เราไม่รู้ตัวสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ถ้าใครต้องการจะปรึกษาส่วนตัวกับผมนะฮะสามารถติดต่อมาทางนี้เลยครับ ซึ่งการปรึกษาจะเป็นทางโทรศัพท์หรือเจอตัวเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าความหวังดีไงมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
อันนี้ถามว่าหนูเคยปรึกษาโค้ชไปว่ามีแฟนเด็กตกงานไม่มีเวลาและมีลูกที่ต้องดู
อืม
โค้ชแนะนำให้เราเข้าใจเขามากๆหนูก็พยายามเข้าใจเขาเป็นกำลังใจให้เป็นพลังบวก
อืม ครับ
จนเมื่อวานเขาทักมาบอกว่า สงสารหนู
อืม
ให้หนูไปหาคนใหม่ซะเขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่รักนะแต่ตอนนี้ชีวิตเขามีปัญหาไม่อยากให้หนูหนูมานั่งรอเขาเขาเป็นคนล้มเหลวแถมยังดูแลเราไม่ได้
ครับ อืม ครับ
หนูควรทำยังไงให้เขายังอยู่กับหนูคะหนูรักเขาขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
อืม เราก็ไม่ได้ไปไหนนี่
งั้นเราก็ไม่ต้องไปตามที่เขาให้ไป
ไปไหนอะ <laughs> เราก็อยู่บ้านเดิมอะอยู่เบอร์ก็เบอร์เดิม <laughs> ก็บอกโอเคไปหาคนที่ดีกว่าเขาไม่ต้องห่วงเขากูก็ไม่ได้ไปไหนเลยกูก็นั่งอยู่เนี้ยใช่ไหมหมายถึงถ้าผู้ชายพูดนะฮะ
เขาพูดแบบนี้เราเราตีความได้ว่ายังไงคะ
จิ๊บมองว่านะถ้าผู้หญิงเป็นกำลังใจให้จริงๆถูกวิธีจริงๆมันไม่น่าจะมีคำพูดแบบนั้นออกมาจากผู้ชายปะแต่คำพูดเนี้ยที่ออกมาจากปากผู้ชายอะแปลว่าผู้ชายเห็นความคาดหวังอะไรบางอย่างในตัวผู้หญิง
แล้วเขาอึดอัดเหรอคะอืม
หรืออาจจะไปกดดันผู้ชายจนมีคำพูดประเภทนี้ออกมามันไม่ make sense อยู่ๆคนจะไปพูดทำไมวะใช่ไหมถ้าอยู่กันดีๆถูกป่ะเมื่อไหร่เธอจะนี่สักทีทำไมเธอไม่ทำอะไรให้มันดีกว่านี้อ่ะเออเธอแบบตอนนี้แม่งเธอเธอน่าจะทำอย่างนี้มากกว่าทำไมเธอมัวแต่นั่งจมความกดดัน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  เราเป็นคนดีไม่พอเธอไปหาคนที่ดีกว่าเราแล้วกันนี่มันมีความน้อยใจแบบปนอยู่ในนี้ด้วยอะไรเงี้ยเอาอย่างนี้นะถ้าผู้ชายก็ไม่ได้ขอเราก็คงจะไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายเขาถูกไหม การให้กำลังใจไม่ต้องเสียเงินคราวนี้ถ้าถ้าไม่ได้ขอเราก็เป็นกำลังใจแทนที่จะกดดันหรือพยายามไปดันเขาให้เขาไปทำอะไรก็เพียงให้เขาแบบเหมือนกับโอเคเราเข้าใจนะหรือว่าอยู่มีอะไรอยู่ก็คุยกับเราได้ตลอดเวลาอยากมีอะไรระบายเราอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมเหมือนเรามีเพื่อนคนนึงมันมันไม่กดดันแต่แบบจิ๊บมองว่า บางทีด้วยความหวังดีของผู้หญิงนั่นแหละเพราะเขาก็เปิดมาเขาแบบ ให้กำลังใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่บางที วิธีการให้กำลังใจของเขามันอาจจะแบบมันอาจจะแบบไป ไปกดดันอะไรบางอย่างในความรู้สึกของผู้ชายมากกว่าเพราะว่าหวังดีไงหวังดีว่าคุณควรจะไปทำนะหวังดีว่าคุณควรจะเลิกนอนอยู่บ้านได้แล้วนะหวังดีว่าทำแบบนี้มันไม่ไปไหนนะมันจะเป็นคนล้มเหลวคนล้มเหลวเมื่อไหร่จะเจริญสักทีมาแบบ จิ๊บมองว่าแบบนั้นนะ มันจึงสำคัญมากฮะที่เราจะต้องเข้าใจ เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมของเราในจุดที่เรามองไม่เห็นตัวเองมันไปสร้างความรู้สึกอย่างไรให้กับคนรอบตัวโดยเฉพาะคนรักนะครับถ้าคุณต้องการจะศึกษาเรื่องราวของเอ่อการทำสิ่งที่ถูกการทำสิ่งที่ไม่ถูกการทำสิ่งที่ห้ามทำในเรื่องของความรักผมมีคอร์สดีๆหลายคอร์สฮะซึ่งสามารถเรียนผ่าน Facebook เพียงแค่คุณติดต่อมาทางไลน์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมโค้ชให้คำปรึกษาเบื้องต้นกับทุกท่านไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมแค่อยากจะบอกว่าถ้ามันเกิดปัญหาตอนนี้สิ่งที่คุณทำคือไม่ต้องตกใจใจเย็นๆติดต่อพวกเราเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตป่ะ?